ข้อ 10 นะครับ นะอ่านโจทย์ดีๆ ข้อนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ ไม่ยาก จำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง 1,000 และ 6,000 นะครับ ซึ่งมีเลขโดดแต่ละหลักเป็นเลขคี่ เน้นนะครับว่าต้องเลขคี่ทุกหลัก นะที่แตกต่างกัน นะเอาล่ะ จำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง 1,000 และ 6,000 เนี่ยแปลเป็นเลข 4 หลักแน่นอน นะจากกฎการนับเบื้องต้นนะครับเราจะเอาจำนวนวิธีในแต่ละขั้นตอนมาคูณกัน นะครับ เขาบอกว่าเวลางานมีหลายๆขั้นตอน ให้ทำขั้นตอนที่มีปัญหามากที่สุด ก่อนเสมอ น้องดูครับ ขั้นตอนไหนปัญหามากสุดเรื่องมากจริงๆแก หลักไหนครับหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหรือหลักพัน หลักพันถูกป่ะเพราะต้องมีค่าอยู่ระหว่าง 1,000 และ 6,000 แปลว่าหลักพันเป็นเลขอะไรได้บ้าง 1 ได้ 2 ไม่ได้นะเพราะต้องเลขคี่ทุกหลักนะลูก 1 3 5 ได้ ถูกป่ะ นะครับ นะส่วนหลักอื่นไม่มีปัญหา นะครับอย่าลืมนะเลขคี่เนี่ย มีแค่1 3 5 7 9นะครับ เพราะเริ่มทำที่หลักพันก่อนหลักพันทำได้กี่วิธีตอบ3วิธีก็อาจจะเป็น1เป็น3เป็น5ก็ได้ ต่อมาเนี่ยหนูจะทำหลักไหนก็ได้ เพราะไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมันไม่มีปัญหาเลย นะครับพี่ก็ไล่จากซ้ายไปขวาละกัน หลักร้อยทำได้กี่วิธี เลขคี่มันมี5ตัวก็จริงแต่เมื่อกี้หลักพันเขาใช้ไปแล้วตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นหลักร้อยจึงมีโอกาสเลือกเลขมาลงได้ทั้งหมด4วิธี ทันปะ ไล่ต่อไปครับเพราะฉะนั้นหลักสิบก็จะมีโอกาสเลือก เลขมาลงได้3วิธี และหลักหน่วยก็2วิธี แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเอาจำนวนวิธีในแต่ละขั้นตอนมาคูณกัน12 6ตอบ72นั่นเอง นะจำไว้ นะถ้างานมีหลายๆขั้นตอนเนี่ย โอ้ยแป๊บนึงนะ ถ้า งาน มีหลายขั้นตอน ให้ทำ ขั้นตอน ที่มี ปัญหา มากที่สุด ก่อน เสมอ นะครับอ่ะลอกลงไปให้เรียบร้อย